สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองด้วยจ้ะ มาจากราชวาไปหาหนอโจดมาเซ็ตซับเรียบร้อยนะจ๊ะ ทีนี้มาถึงบ้านแมรี่ก็ทำกับข้าวอะไรไปเหมือนเดิมนะจ๊ะแต่ว่าอันนี้เป็นน้ำพริกกะปิที่กินเมื่อวานนะจ๊ะแต่ว่าก็ ใส่ตู้เย็นไปก็ยังกินได้จ้ะก็มีผักถั่วผักต้มจ้ะอันนี้เป็น ปลาร้าตัวทอดกินกับลูกโดดด้วยจ้ะ นี่แมรี่ก็ทอดไปให้ด้วยจ้ะนี่ อันนี้เป็นไอ้ ผัดเผ็ด ปลานิลทอดด้วยจ้ะไม่รู้จักใครเอามาให้จังแมรี่บอกก็เลย
อืมไม่ได้หนูซื้อมาจากโรงงาน
อ๋อ ตรงนี้ซื้อมาจากโรงงานจะก็เลยมากินข้าวมาได้จะมากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะ หิวหลาย จากที่ว่าไป หาหน่อโจดมาเหนื่อยๆก็ถึงบ้านก็หิวตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่าเกือบเที่ยงเลยนะจ๊ะ โยก็กิน ปลาร้าทอดกับ โดดก่อนเลยจ้ะ
กินข้าวไหม
บรรยากาศร้อนเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
ข่าวไหมลูก
กินข้าวไหม
อือหือค่ะ
หืม
อือหือค่ะ
มาหนูมาหมัดผม
กินนะ ไปแบบผมดีๆหน่อยนะ
ผมยังไม่แห้งไม่เหี่ยยางก็แม่อะ
น้ำมันแข็งเลย เราต้องไป
อืม ยาง
ไปหวีไปอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน
ไปหวีปะ มาหวีก็ยายมาหวีเด้อ
ไม่แม่ไปหาหน่อโจดหรือเปล่า หรือว่าเหนื่อยนี่มาบ้านนี่
แม่บอกหนูว่าหนูฝันแม่ปุ๊บหนูบอกอือหือ
โดดกินกับ ปลาร้าตัวทอดนี่ก็อร่อยจ้ะ ปลาร้าตัวนี่ก็น่าจะเป็นปลาไอ้นั่นป
ปลาจีน
ลาจีนนะจ๊ะเอาปลาจีนมาทำเป็นปลาร้านะจ๊ะแมรี่ก็ชอบซื้อมาจากตลาดนัดนะจ๊ะ
หนูกินข้าวเลยนะ
กินแล้ว
รอทำอะไรกิน
ต้อง
ดูไปวีดูตองกระโจกดีๆหน่อยไป
เพราะต้มปลา
ต้มปลาอะไร
ปลาทู
ปลาซิว
ชิว อ่ะแม่แบบกินทำไมไม่รู้ แม่เห็น
ก็แม่คนซื้อปลาไปไว้ให้แต่แม่รู้นะ อร่อยนะแต่ว่า
แมรี่ก็นั่งปอกนโจดรออยู่นั่นเลยนะจ๊ะ
ใจวันนี้จะทำห่อหมกจ้ะ
แต่ทำห่อหมกไปให้น้องนิ้งขายก็โรงงานอะไรจ้ะโอ้ แมรี่ก็นั่งปอกอยู่กับกระท่อมนะจ๊ะนอโจด ท่อมหน้าบ้าน ลูกกินอะไรเนี่ย
แล้วไม่ชอบเลย
โอเคไม่ได้มานั่งกินด้วยเลยไม่มีใครแนะนำเมนูเลยจ้ะพี่โยเลยต้องแนะนำเองเลย
แม่ไม่แนะนำ
แหมหนูจะแนะนำอายเนาะนั่ง เงียบซึบอยู่ คุยกับ FT ยังไม่คุยเนาะ ใส่บ้านนี่ตอนปอนอโจนี่ต้องเอาพัดลมไปเปิดได้เลยจ้ะไม่ไหว อากาศร้อนร้อนเหมือนฝนจะตกเลยจ้ะร้อนแดดแบบนี้
ที่หนูมา
ร้อนเอา
ที่หนูมาหนูมานั่งตากพัดลม
อืม ตามพัดลมมา
แม่กินได้ไหม
อืมเอาข้าว
ให้ไปโชคดีกิน ไปโชคกินได้ไหม แม่ก็ไปโชคจะกินได้ไหม เหลือไป
แปลกเนี่ย หนูจะกิน
เราไม่ช่วยเก็บจามใช่ไหม
ไม่ ฉันนั่งตากพัดลมหมูกระบอกอยู่ บ๊ายบาย อยากพูดทาง
ไม่กินข้าวต้องเก็บชามแล้วเนาะ
มานั่งตากพัดลมนี่แหละมาเดินไปเดินมาไม่ร้อน
ไปเอารองเท้า
ว้าย อร่อยก็อร่อยเผ็ดก็เผ็ดนะจ๊ะ
มาเอาเพชร พักไปกินได้ยาย
กินอะไร
ต้องยายก็มี
เออ
อันนี้ไม่ต้องซักมา อันนี้ซักมาแล้ว
มาเฮ้ยไป จ้า ปลาร้าตัวเนี่ยอร่อยจะมาทอดเนี่ยแบบ ของโปรดเหมือนกันนะจ๊ะ กินกับลูกโดดเนี่ยอร่อยอร่อยจ้ะ ส่วนมากถ้าแมรี่ไม่ได้ไปก็จะเนี่ยจ้ะ ถ้าพี่โยไปหาหน่อโจดหาอะไรแมรี่ก็จะทำกับห้องกับข้าวไว้รอนะจ๊ะแต่ว่าถ้าไม่ได้ทำก็ ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ หรือว่าไม่ก๋วยเตี๋ยวก็เกาเหลานะจ๊ะมากินกับข้าวเปล่า โยก็อร่อยปลาร้าทอดกับลูกโดดนี่แหละจ้ะ มาจ้ะ นี่น้องนิ้งก็น่าจะซื้อมาจากหน้าโรงงานนะจ๊ะ แต่ว่าก็ ยังว่าพี่โยก็ชอบกินอาหารที่ว่า ทำเองอะไรมากกว่านะจ๊ะ ที่อาจจะรสชาติไม่ถูกปากอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แต่ว่ากินข้าวเสร็จนี่ก็ต้องไปช่วยแมรี่นั่งปอกหน่อโจดเลยจ้ะ แมรี่จะห่อตอนไหนจะห่อทันน้องนิ้งก็ไปทำงานมั้ย
แต่เดี๋ยวว่าของไม่เตรียมไอ้นี่แล้ว เตรียม เคี่ยวกะทิอะไรไว้แล้วเลย
อ๋อหมกอะไรมัน
หน่อโจดนี่ หน่อโจดก็หน่อไม้ผสมกันเลยเหรอมั้ง น่าจะเป็นหน่อโจดก็หน่อไม้ เห็นสับหน่อไม้เมื่อวาน
ลูกโดดพี่โยก็หมดไปหลายเม็ดเลยจ้ะเนี่ย กลางช่องเยอะเลยจ้ะกลาง แล้วก็ความอร่อยนะจ๊ะ กลางเยอะขนาดไหนก็กิน
เอาไหม
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พามากินข้าวหลังจากที่ว่าพี่โยไปหาหน่อโจดกลับมานะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า